สวัสดีครับ
ยามอันนั้นนะ
สวัสดีครับคุณแม่ ครับผม
จ้ะสวัสดีค่ะ ยามมื้อแลงมายามมื้อเช้ายามมื้อแลงเพิ่นมานี่ล่ะพากันมาจั่งซี้ล่ะเลิกงานบัดห่านี้น่ะเพิ่นไปฝันเห็นอั่น เพิ่นไปหาบ่เป้ย
จ้ะ
เพิ่นนำมาฮอดห้องเลยเดะ
ครับ
อ่าเพิ่นขิวเพิ่นอันนั้นหลายเพิ่นก็เลยมาจุดธูป จุดธูปแล้วก็แล้วไปยามคืนเพิ่นฝัน ฝันว่าอั่นเท่าใดอันน่ะเป้ยไหลพญานาคสององค์บ่
จ้ะสององค์เขียวกับองค์แดงเพิ่นก็ให้มา
อาสององค์ เพิ่นมาเพิ่นลอยมา
เดี๋ยวครับ
เพิ่นลอยมาหา
พญานาคองค์เขียวกับองค์สีแดงบ่ครับ
แม่น
แม่นเก้าหยังกอบเนาะ
ไอ้เพิ่นเห็น
96 694
อืม
694
แม่น
โอ้
694บ่ได้ซื้อ
โอ
เพิ่นบอ้ก 694
เพิ่นบ่ได้ซื้อ
จ้ะมาน้ำเพิ่น
อื
พญานาคเนาะ
ม
จ้ะ
อันนี้มาขอกับปู่เพิ่นอีก
สิบ่ลองเบิ่ง
อันตัวไหนกว่าครับเลขว่างหันน่ะแหมครับ
694มันออก
บ่แม่นที่ตัวที่พี่อันนี้
646แม่นบ่
ค่ะออก 64
เขย่าเซียมซีว่างหันได้ตัวใดครับ
21จ้ะ
21เนาะอืม
แล้วก็มาเสี่ยงเซียมซีงวดนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ อาหาพี่ก่อน อัน
งวดวันที่ 1 ตุลานี่เนาะค่ะ
ครับผมพี่
อันบ่
เนาะได้
เพิ่น
อันนั้นดอกได้ก็ได้ซ้ำอันนั่นล่ะแม่บ่มักเล่นเลข
เลข
โอ้ครับ
คักปานใดดอก
ค่ะ
อันคุณแม่อันเพิ่นไปเข้าฝันแนวใดก่อครับ
อันเฝ้าฝันนางนั่นอันทางนี้นั่นเป็นผู้ซื้อ
โอ
โอ
เพิ่นเป็นผู้
้
้
ฝัน
องค์ปู่พญานาคเนาะสี
ค่ะ
แม่น
เขียวองค์ใหญ่เลยบ่ครับ
จ้าองค์เนี่ยน้อยแหละ
น่ะองค์นั่นล่ะน่ะ
โอ้
โอ้
เพิ่
องค์นี้
ครับ
นลอย
บ่คะ
น้ำไป
ๆลอยน้ำไปเลย
จ้า
เพิ่นฝันยามคืน
ค่ะ
ตอนนี้เพิ่นได้แล้วบ่ครับงวดนี้
เพิ่นลอยน้ำมาหาบ่คะ
บ่ ก็เพิ่งมามื้อนี้ก็มื้อแลงพู้นแหล้วเพิ่นจั่งสิฝัน
โอ้ครับๆๆๆ
อันนั้นมันเป็นเลขตัวสี694ว่าซั่น
อืม
แต่บัดมันก็
6 6 6 4
ถ้าซื้อเป็นนั่น
แต่ว่าซื้อบ่
9 ซื้อบ่
ถูกสาม
เป็น
เป็น
โตเลยเนาะค่ะเนาะ
จ้าว่าซื้อเทื่อก็เลยมันก็เลยลองเบิ่งใหม่งวดนี้
อืม ค่ะก็เลยมาเสี่ยงเซียมซีขอโชคขอลาภขอเลขนำเพิ่น
เพิ่นอั่น เว้าง่ายง่าย
ครับ
เนาะค่ะเนาะ
ซะเพิ่นจิตเพิ่นอ่อน
ครับ
ค่ะ
ป้านี่จิตแข็งบ่เห็นหยังดอก
อืม
ครับ
ถ้าซื้อเอานำเพิ่น
ปู่ ปู่พญานาคสององค์
สององค์สีแดงกับสีเขียวนี่ล่ะปู่
อือนั่นเด้นั่น
แนวมักพญานาคอะเนาะ
ทางพู้น
พู้น
แนวมักเป็นสี
ค่ะ
พู้นครับ
เพิ่น
สาธุสาธุ
ไปหา
อัน ช่วงหนึ่งไปพู้นใดช่วงหนึ่งพากันเข้าวัดโกวิท
ครับ
ก็แบบนี้ล่ะก็องค์พญานาคคือกันนั่นล่ะ
เมื่อกี้ได้เลขตัวใดก่อนนะคะ
เพิ่นก็บอกโตโตเดะ
โอ้บอกโตๆ
21
แม่น
เลย
ได้ 21
แต่ว่าเราบ่มีโชคอะไอ้นี่เป็นคนนั่นกับพญานาคเกี่ยวกับพญานาค
ค่ะ เพิ่นอาจสิให้โชคอีกก็ได้
เพิ่นสิเป็นลูกหลานพญานาคก็ได้เนาะ
แม่ลองเสี่ยงเบิ่งค่ะเซียมซีนะคะเนาะค่ะ
แม่นค่ะพากันไปแต่กี้ไปเพลไปหยังคันวันหยุดก็ไป
งวดวันที่1 ตุลาคม 68
ครับ
บัดนี้
ค่ะ
เข้ามาทะเบียนรถพอดีเลย
ก็เลย
ค่ะทะเบียนรถก็
ก็เลยมา
<laughs> ทะเบียน
21 บ่คะ
ลองเบิ่ง
รถที่บ้าน 421
วัดนี้เบิ่งนี่ล่ะ
ครับๆ
โอ้ทะเบียนรถอยู่บ้าน 421 ฝันเกี่ยว
บางหั้นน่ะถ้าสมมุติว่าเอาเป็นก็ได้เนาะ
ครับ
อยู่บ่คะ
แม่หั้นได้บ่นั่นดอกคันพอได้ซื้อกิน
บ่บ่ได้ฝัน
ค่ะ
ธรรมดาเรานี่ล่ะเออมันบ่แม่นคนนักเล่นเนาะ
ครับ อัน
มื้อแลง
มีในใจนี่เท่าใดครับตัวใดครับงวดนี้
บ่ทันมีเดะ
ชื่อคุณแม่หยังคะ
บ่ทันมีบ่
เบย
บ่ก็จั่งว่าพาเราก็มามื้อนี้
โอ้ครับ ครับ
ท่าฟังเพิ่นว่าเพิ่นสิฝันจั่งใด
โอ้ฟังแม่ เป้ยนี่เนาะครับเนาะ
จ้ะ
แม่เป้ยเพิ่นได้มาแล้วครับ21บ่ครับคุณแม่
จ้ะ21
21ครับเอฟ
ทะเบียนรถก็เข้า421ทะเบียนรถคุณแม่
ทะเบียนรถเข้าอีกบ่ครับโอ้
ทะเบียนรถเขาจ้ะ
อ้าวครับ FC เนาะมาทำบุญกันครับ อ้าวครับให้แม่คุณแม่เพิ่นทำบุญครับขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ไสปู่พญานาคอยู่ไสโอ้พี่พี่
เด้นั่นทางหลังหั้นน่ะ
โอ้พี่เดี๋ยวมาเบิ่ง
ทางหลังพี่
เดี๋ยวครับ
พี่
นี่วัดครับ
สอง
ใช่ครับทางหลังใส่ครับ
นี่เด้นี่ย่างเข้า
ใส่พามาเบิ่งนะครับ
<laughs> โอ้ยมาจั่งซั้นล่ะเนาะ
ครับ วัดใต้ครับสาธุโอ้ปาดโธ่
พญานาค
ปาดโธ่สีงามสีชมพูเลย
งามก็อย่างเพิ่น
งาม นี่นะคะพญานาค
องค์ญาบ่ครับนี่
เข้าฝันคุณแม่เป้ยค่ะ
โอ้ยครับๆๆ
คุณแม่เป้ยเพิ่นมาเฮ็ดบุญแล้วตกแลงมาไปเข้าฝัน
กำลังขอพรครับ พญานาคเก้าตระกูล
อืม
ถ้าซื้อเป็นก็ถือว่าเข้าสามตัวเลยเด้อค่ะ
โอ้ชมบารมีครับ
แม่นก็คือเป็นกลับไปกลับมา
ค่ะ ถ้าซื้อกลับไปกลับมา
พู้น
เพิ่นมาให้โชคให้ลาภเนาะค่ะเนาะ วันนี้คุณแม่ได้21ค่ะ
21ครับงวดนี้ อุ๊ยองค์ดำก็มีครับองค์ดำก็มีมาทางพี่มาทางพี่
21
มาเบิ่งองค์ดำครับ
สาธุสาธุแม่
สาธุพู้นน่ะ ศักดิ์สิทธิ์ครับศักดิ์สิทธิ์คนคิงลูกยาบเลย
โชคให้ลาภคุณแม่เด้อค่ะ พญานาค เพิ่นมาเฮ็ดบุญ
พี่ครับ
ไปเข้าฝันคุณแม่ลอยมาเลยค่ะ ลอยมาในความฝัน
ปู่องค์ดำครับ
มาให้โชคให้ลาภ
โอ้ยใหญ่ยาวครับ
บ่ได้เข้ามาจักเทื่อเข้ามาแต่เหิงพู้น
แม่เป้ยก็เลย
ครับ
มา
เขาก็มาลองเข้ามาอีกมื้อนั่นล่ะ
ขอโชคขอลาภงวดนี้
ใกล้เลขออก
โอ้ใกล้สิเลขออกจั่งเข้ามาบ่ครับคุณแม่ <laughs>
ได้เลข 2121 ค่ะ
บ่เฮาก็เข้ามาอีกนะแต่กี้บ่เคยเข้ามา
ลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับคุณแม่เป้ยเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยปะโถ มีทั้งองค์ดำ
ไปหลาย
องค์สีเขียวก็มี
2121
ครับ โอ้ฟ้าคือเหลื่อมแท้พุ่น
ฝากคุณแม่เป้ย
สาธุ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 ครับ พุ่นครับ
เดี๋ยวเรามีสามดาว
เอาครับ
ตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชม
เบิ่งตัวเลขกันครับ
แคปหน้าจอ
ลองถือเบิ่ง
ตัวไหนก่อนครับ
321
321
ลองมึงลองหามันถือ
ครับ321
จ้ะ
ครับเอามาได้ไสครับ
321
ลองเบิ่ง
321 ลองเบิ่งครับอ้าวครับได้มา
ค่ะ
หามันถือคือเสือก่อนเนาะ
แล้ว ครับ 321ครับ
321
ตัวเลขของแม่เป้ยครับ FC แม่เป้ยเนาะครับลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับเลข3ตัวครับ321 321ครับ FC หรือว่า21 2112กลับกันนำจักหน่อยเนาะขอให้มีโชคใหญ่ครับแม่เป้ยครับ FC กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับเดี๋ยวมื้อนี้ครับบ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝากครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
กลับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเลาะทุ่งหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเลาะทุ่งหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ